ถอดรหัสชีวิตผ่านพลังงานตัวเลข จากวันเดือนปีเกิด อ่านว่าคุณเป็นคนแบบไหน วิธีการคำนวณ นำวันเดือนปีเกิด มาบวกกันจนเหลือหนึ่งตัว ถ้าได้เลขหนึ่ง ท่านว่า เลขหนึ่ง ตัวเรา คนเดียว ผู้นำ ริเริ่ม เริ่มต้น โดดเดี่ยว ด้านบวก เป็นคนที่มีสติปัญญา และมีพรสวรรค์ในการคิดวิเคราะห์ ชอบศึกษาหาความรู้ ชอบทำอะไรด้วยตัวเอง เป็นแนวหน้า มีความคิดเริ่มต้น ด้านลบ ไม่ฟังคนอื่น เอาแต่ใจ เอาความคิดเห็นตัวเองเป็นหลัก มั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ค่อยละเอียด เลขสอง คำพูด การสื่อสาร การเจรจา ด้านบวก ชอบพูด สื่อสารเก่ง มนุษยสัมพันธ์ดี ร่าเริง มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ มักจะคบคนอายุมากๆที่เป็นเพื่อน เป็นคนที่ต้องใช้ไม้อ่อน ห้ามใช้ไม้แข็ง เหมาะกับงานที่ต้องพบปะผู้คน ด้านลบ เป็นคนโลเล ไม่เคารพเวลา ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน จู้จี้จุกจิก เลขสาม ละเอียด ใส่ใจ ขยัน รวดเร็ว การลงมือทำ ด้านบวก ชอบไปข้างหน้า มีความรวดเร็ว คิดแล้วทำทันที กระตือรือร้นขยัน ด้านลบ ขาดความอดทน ใจร้อน ทำอะไรเร็ว แต่มันจะผิดพลาดและไม่สำเร็จ เลขสี่ การคิด การวางแผน การศึกษา การเรียนรู้ ด้านบวก ชอบเรียนรู้ ใฝ่รู้ เป็นนักวางแผน และคิดโดยกำเนิด เป็นคนมีเสน่ห์ เข้าสังคมเก่ง ไม่ชอบผูกมัด ชอบอยู่คนเดียว ชอบใช้ชีวิตที่มั่นคง ไม่ผาดโผน ตอนอายุยังน้อย เป็นคนที่มีความสามารถ ถ้าเป็นผู้หญิง เหมาะทำงานเกี่ยวกับผู้คน เป็นที่รักของผู้คน เป็นคนฉลาด มีการวางแผน มักจะไม่ล้มเหลวง่ายๆ ถึงแม้จะเจอความผิดหวัง สามารถลุกและไปต่อ เป็นคนตรง เอาใจคนไม่เก่ง เป็นคนพูดตรง ไม่อ้อมค้อม อาจจะทำให้คนไม่ชอบหน้า เป็นคนที่คำนึงถึงความสัมพันธ์ของญาติสนิท มิตรสหาย จะให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก เวลาทำงานมักชอบทำงานอยู่เหนือการคาดหมายของคนอื่น ทำให้คนคาดเดาไม่ได้ ด้านลบ พูดตรง พูดขวานผ่าซาก จัดการเรื่องเงินไม่เป็น ควบคุมเงินในกระเป๋าไม่ได้ เลขห้า หลักการ ทิศทางเป้าหมาย หนักแน่น ชัดเจน ด้านบวก หนักแน่นในหลักการ มีตรรกะ จำทิศทางได้ดี ด้านลบ เอาแต่ใจ ดื้อรั้น เจ้าอารมณ์ ชอบทำลายล้าง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เลขหก ความมั่นคง เงิน สติปัญญา ความรัก ครอบครัว ความหรูหรา ด้านบวก สติปัญญา เป็นหมายเลขที่แรง ไม่ถูกควบคุม เป็นคนมีเงินทอง มีทรัพย์สินเอาตัวรอดได้ ชอบแต่งตัว มีมารยาท เจ้าสำอาง รักสวยรักงาม ชอบความดูดี มีสติปัญญาลึกซึ้ง รักครอบครัว มองการไกล ตั้งใจทำงาน ในการทำงานเป็นขั้นตอน ด้านลบ อ่อนแอ ใจเสาะ จู้จี้จุกจิก คิดเอาตัวเองแน่ ตัวเองเก่ง ไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น และไม่รับงานง่ายๆ โดยเฉพาะไม่ฟังคำสั่งหัวหน้า แต่จะดูแลลูกน้องดีมาก เป็นคนที่มีอีโก้สูง เป็นคนติดหรู เลขเจ็ด คนอื่น คนหมู่มาก คอนเน็กชัน มิตรภาพ สนุก ด้านบวก เป็นคนที่ได้รับการสนับสนุนจากคนในกลุ่มหรือเพื่อน เป็นคนจัดการเรื่องงานได้อย่างคล่องแคล่ว มีประสบการณ์ เป็นคนละเอียด ไม่ลืมคนที่ช่วยเหลือ แต่ตอบแทนคนไม่เป็น มีเพื่อนเยอะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ต้อนรับขับสู้ผู้คน ดวงดี ร่าเริง ด้านลบ ชอบพึ่งพา เวลาทำงานช้า ลงรายละเอียดเยอะ ชอบเนียนให้คนอื่นทำงานให้ เลขแปด ความกดดัน ความเครียด ความมุ่งมั่น ทะเยอทะยาน ด้านบวก เป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องยุติธรรม และความรัก มีความรับผิดชอบ มีอำนาจ ด้านลบ เป็นคนยุ่งวุ่นวาย ขี้กังวล มีแรงกดดัน และความหวาดระแวง เลขเก้า ความคิดสร้างสรรค์ ธุรกิจ ความก้าวหน้า ความสำเร็จ ด้านบวก มองโลกในแง่ดี มีความคิดเปิดกว้าง มีหัวการค้า เป็นลักษณะของคนที่ประสบความสำเร็จ ด้านลบ โดดเดี่ยว พึ่งพาตัวเอง ไม่ละเอียด โลภมาก